ตกลงยังไงคะตอนนี้
เอาอะไรมาอัปเดตคะ
ยังไม่มีอะไรคือไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ชุ่มชื่นหัวใจตอนนี้
คนอื่นเขาตามหามงสามเราตามหาครอบครัว
ว้าว
เฮ้ย
แท็กใหม่มาแล้วแท็กใหม่มาแล้วเกิดตามหาครอบครัว ในอนาคต
ไม่มีอะไรอัปเดตเลยค่ะ มีแค่รู้จักเพื่อนใหม่เยอะแยะ
เพื่อนใหม่
แสดงว่ามีคน
รู้จัก
แสดงว่ามีคนมาจีบเยอะแยะ
เพื่อนใหม่ค่ะ รู้จักเพื่อน
เพื่อนใหม่ดีไหมคะ
เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่จริง ๆ ค่ะ เพื่อนใหม่แบบไม่ได้มีความหมายแฝงเป็นเพื่อนใหม่เหมือนพอเราก็ได้รู้จักกับสังคมใหม่ ๆ คนใหม่ ๆอะไรเงี้ย
เพื่อนใหม่เป็นแนวแบบไหนครับ
ทุกเพศทุกวัยค่ะทุกเพศทุกวัยทุกเพศทุกวัย
ตอนนี้
เปิดประเด็นให้ ทุกเพศทุกวัยมีหลากหลายค่ะ
เพื่อนใหม่มันทำให้ชีวิตเรามันดูแบบว่า
happy
สดใส
เอาแล้วเดี๋ยวตีความกันผิดแล้วเดี๋ยวจะตีความกันผิดแล้ว คือจริงๆเป็นเพื่อนที่ได้มาจากการทำงานมากกว่า ส่วนใหญ่นะตอนนี้เท่าที่เห็นก็คือ ก็ไม่ได้ทำงานแค่ในวงการบันเทิงเนาะมีธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนใหม่ก็จะมาในรูปแบบของการคุยงานอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนที่มาจีบล่ะคะ เราขอโฟกัสคนที่จีบโยเกิร์ต
ครับ
ไม่มี ไม่มีค่ะไม่มีจริง
มีคนแนะนำไหมคะ
อยากมีเพื่อนเป็นเอมมี่มอ
เขาแนะนำ
ได้บอกเขาหรือยังครับ
พูดเล่น
เผื่อเขาจะแนะนำใครให้เราบ้างใช่ไหมคะ
ทำไมพี่เอมมี่ไม่เห็นแนะนำ
ข้ามเราไปได้ยังไงเหรอ
พูดเล่นพูดเล่น
เอาจริงถ้าเขาแนะนำแล้วเราจะ
เปิดใจไหม
คือจริงๆอ่ะบอกเพื่อนจะรู้ว่าไม่ชอบ feel ที่เคยนะ set up ไม่ชอบ feel set up ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของลมฝน
ภาพธรรมชาติ
ด้วย
ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของลมฝนพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
แต่ช่วงนี้หน้าฝนนะมันไม่พัดอะไรมาเลยหรอ
ก็หวังว่าเนาะ ดาวย้ายสามดวง
เราไหม
ดาวย้ายสามดวงแล้วก็หวังว่าอาจจะถึงเวลาอันควรของเราแล้ว
จริงๆเราอยากมีแฟนไหม ตัวโยเกิร์ตเอง
ถามว่าอยากมีแฟนไหมมองไกลไปถึงคนที่แบบสร้างครอบครัวอะไรอย่างนี้มากกว่า แบบนั้นมากกว่า
ถือว่าไม่ได้
ก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยหรือเปล่า
อย่างนี้เพื่อนใหม่ต้องทำการบ้านหนักแล้วล่ะ
ไม่ใช่แค่ทางเขาทำการบ้านเราก็ต้องทำการบ้านหนักด้วยค่ะ
ตอนนี้คือโสด100%
โสดค่ะ
เปิดใจ100%ใช่ไหมครับ
เปิดใจสุดๆค่ะดาวย้ายแล้วนะคะ อาจจะถึงเวลาแล้ว
ที่ผ่านมามีมาจีบแต่ว่าไม่ถูกใจหรือว่าไม่มีเลย
มีบางคนที่ได้ทำความรู้จักแล้วกันค่ะ แล้วก็มันก็จบไป
มาในรูปแบบเพื่อนใหม่ใช่ไหมคะ
เพื่อนใหม่มั้ง ค่ะแล้วก็ อาจจะมีค่ะ แต่ก็จบหมายถึงว่าก็จบไปแล้ว
ยังได้แค่เพื่อน
ใช่แต่ว่าก็ยังเป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนที่ดีต่อกัน
แปลว่า โดยส่วนตัวก็แปลว่าต้องสกรีนเยอะเหมือนกัน
ต้องสกรีนเยอะอ่ะไม่ได้สกรีนแล้วก็แต่เราก็จะมี ไม่รู้เรียกกำแพงหรือเปล่าแล้วก็อาจจะมีกำแพงนิดนึงว่าเราอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มองหาแค่แฟนนะเรามองหาอะไรที่มันไกลกว่านั้นมองยาวกว่านั้นก็เลยอาจจะเป็น หนึ่งกำแพงบางๆที่ หลายๆเพื่อนใหม่หรือคนที่จะทำเข้ามาทำความรู้จักเราอาจจะต้องคิดเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเราอยากได้คู่ชีวิต เราก็เลยต้องขอ
เรียกว่าไม่ได้อยากที่จะคบกันแล้วคิดระยะสั้นละกันวางแผนระยะยาวแบบนั้น
คือเปิดใจแต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าใครก็
ก็ได้
ไม่ใช่ คำนั้นคือสามารถใช้กับโยได้เลยคือไม่ใช่ใครก็ได้
สเปคเปลี่ยนไหมคะโย
สเปคเปลี่ยนไหม เคยพูดไปหลายรอบแล้วคือมันมีสเปคอยู่ในหัวนะแต่ก็ว่าพูดไปแล้วมันจะไม่ได้ตามสเปค เรื่องสเปคมันก็คือเรื่องหนึ่งบุคคลในชีวิตจริงหรือว่าบุคคลที่เราพบเจอมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ต้องมีดอกจันไหมว่าถ้าคนแบบนี้
ไม่เอา
โห
อาจจะเปคมันอาจจะแบบไอ้นี่ไง
อาจจะหลายดอก อาจจะหลายดอกอย่างไม่เอาหรอ
ไม่แบบคนแบบ
ไม่เอาเลย
ไม่ต้องมา
อะไรอย่างเงี้ย
ยากจังเลยอะคำถามชิงมงหรือเปล่า คำถามชิงเอาคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะมองไปข้างหน้าด้วยคือคนที่ต้องมี mindset คล้ายๆกันมีเป้าหมายในชีวิตที่ไปทิศทางเดียวกันอาจจะไม่ได้แบบตรงเหมือนกัน 100% แต่ว่าหนทางมันอาจจะพอจะซิกแซกไปให้ถึงเป้าหมายหรือว่า จุดสุดท้ายของชีวิตอะได้ด้วยกันอย่างนี้ดีกว่า
เจ้าชู้เอาไหม
ดีกว่า
เจ้าชู้ไม่เอาแล้ว
น้องกระปุกเขาว่าไงคะ
เพราะอย่างกระปุกเขาชัดเจนว่า คนเจ้าชู้
เจ้าชู้ไม่เอา
ก็ถ้าเลือกได้เนาะก็ถ้าเราเลือกได้ถูกไหมเราโยว่าผู้หญิง คือเอาเลือกได้ คือจริงๆอะโยมีความเชื่อหรือว่าศรัทธาในความรักที่ไม่เป็นของเขาเรียกผลในคือผัวเดียว
เมียเดียว
เมียใจเดียวอยู่แล้ว
ตัดขาดคนเจ้าชู้ไปเลย
ตามน้องกระปุกค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับเจ้าชู้
ผัวที่ดี
เลิศ
ผัวที่ดีใช่ไหม
ผัวที่ดีก็คือผัวใหม่ที่ไม่เจ้าชู้
สร้างมีมให้แล้วนะเดี๋ยวสร้างมีมให้แล้ว
ใช้ไวรัลกระปุกขอหนึ่งไวรัล
เดี๋ยวรอดูค่ะเพราะว่าดวงดาวเพิ่งหมุนเองเนาะ เดี๋ยวรอดูแป๊บนึง
มีหลายแฮชแท็กนะวันนี้ดาวย้ายเพื่อนใหม่เอ้ย
เช็คดวงยังเช็คดวงยัง
ไม่ได้เช็คเลยค่ะไม่ได้เช็คแต่ก็เขาให้ไปทำบุญที่ไหนไหว้พระอะไรก็ไป
แต่ไม่ได้เช็คเลย
ไม่ได้เชื่อไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่งมงาย
ไม่ได้งมงายไหว้ก็ไหว้นะ
เอา
เวลาขอเรา ไปบอกท่านยังไงว่าอยากได้แบบไหน
เออบอกกล่าวยังไงพีค
เล็
บอก
บไว้ยังไง
โอ้โห
ส่ง reference เลยไหม
เออส่ง
เออยื่นเล็บยื่นเล็บ
ยื่นเล็บ
ได้เหรอคะ
เล็บยังไงเล็บยัง
ยื่นเลย
ได้เหรอคะ
ไง
ได
เดี๋ยวข้างห้น้าเดี๋ยวข้างหน้าค่ะข้างหน้าเดี๋ยวดวงดาวย้ายเมื่อไหร่หรือมีอะไรใหม่เดี๋ยวเราจะยื่นเล็บค่ะ
เราต้องยื่นเล็บดูเผื่อว่าแบบ
เอาละค่ะอันนี้ความรู้ใหม่ขอบคุณค่ะ
เพราะเขาจะได้รัดคิวเร็วขึ้นไง
อ้าวนี่คือแบบ จะได้ตรงตรงด้วยตรงสเปค
โอเคมีหน้าล่ะมันถึงยังไม่มี
เออ เออ
เราบอกไม่หมดเราบอกไม่หมดเราบอกไม่หมด
ไม่ทำอย่างนี้นี่เอง
อ้าวนี่แสดงว่าแฟนใหม่โยเกิร์ตต้องรอดาวย้ายก่อนเหรอ
โอ้
เดี๋ยวนะแฟนใหม่มาพร้อมดาว
โย
พอแล้วไข่หนูแช่มาปีหนึ่งแล้ว
เออ
โอ้ มันรอไม่ไหวแล้ว
มันรอพ่อของลูก
ไม่อยากจะให้รอนานกว่านี้แล้ว
เออ
ฝากไข่ไว้เตรียมใช้
จำปวดเต้
ใช่ไหมคะฝากไข่ไว้เตรียมใช้งานแล้ว
ก็ just in case ค่ะเผื่อ
นี่คืออีก
เออ
ไว้ตอนนี้ก็แช่เป็นเวลา1
แฟนใหม่ไม่นานแล้ว
ปีแล้วเนาะ
อยากเอาออกมาใช้แล้วเนาะ
รอคนมาใช้อยู่
ไข่พร้อมค่ะ
เออชวนเชิญชวนเชิญชวน
ชวน
ไข่พร้อม
ไข่พร้อม
โมสามมาไม่มาไม่รู้นะ บอกว่าโมสามมาไม่มาไม่รู้แต่ว่า
ไข่พร้อมไข่พร้อม
ไข่พร้อมไข่พร้อมแล้ว
แช่ไว้นานแล้ว
วันนี้หลายมีมากเหรอลูก
แช่ไข่ไว้นานแล้วโพสได้เหรอ โยเกิร์ตลั่นแช่ไข่ไว้นานแล้วรอคนมาใช้
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
ข่าวดีนะ
ใช่ข่าวดี
คุณโย
น่ากลัว
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวฉันเลือกคุณโยโยขออีกหนึ่งเรื่องได้คุยกับพี่เจนนี่บ้างไหมครับ
อ่ะพี่เอาอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ได้คุยเลย
เหมือนพี่เจนนี่เขาจะแบบว่ามี
เห็นบวชใช่ไหมคะเห็นอยู่ยังค่ะแต่พอเห็นข่าวแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยแบบไม่น่าเชื่อว่าพี่สาวเราแบบรู้สึก
ใช่ครับเขาได้มีมาขอคำมา
ทึ่งกับความตั้งใจของเขาอ่ะ
อืม
พอเห็นพี่เขาก็อยู่เขาเรียกอะไรก้าวขาไปสู่พญานาคอะไรอย่างเงี้ยมาสักพักแล้วเนาะนั่นมีพญานาคใช่ไหมมีพญานาคที่
อืม ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่
บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกโอ้ทึ่งในความตั้งใจแบบแต่ความแรงศรัทธาเนาะใช้คำว่าแรงศรัทธาแรงกล้าของเขาเนี่ยก็อนุโมทนาค่ะก็เดี๋ยว
อืม
เพราะครั้งนี้คือเป็นการบวชที่แบบ
คงพิมพ์หาเขา
โกนหัว
โกนหัวเลย
เราก็ไม่รู้นานแค่ไหนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ยังไม่ได้คุยแต่คิดว่าเนี่ยพอเห็นข่าวเราก็อยากที่จะแบบพิมพ์หาเขาว่าแบบอนุโมทนาบุญอะไรกับเขาด้วยนะ
อ๋ออันคือล่าสุดท
ถ้ามี
ที่เรา
ี่เราอัปเดตเนาะ
ยังไม่ได้มีโอกาสแต่เพิ่งเห็น
เขียนข้าวเนาะใช่ไหมครับ
ข่าวเมื่อวานวันนี้เอง ค่ะ
แต่ส่วนตัวเราก็ทราบใช่ไหมว่าเจนนี่เขาก็แบบศรัทธาอะไรเวลาเขาศรัทธา
มีคน
ศรัทธาใช่ค่ะใช่ใช่รู้ว่าพี่เจนนี่เป็นคนเต็มที่สุดในทุกๆทางอย่างเช่นเรื่องพญานาคหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพอเขาอินศรัทธาเขาก็จะไปให้สุดก็อนุโมทนาบุญตรง
อะไรแล้วเขาก็แบบไป สุดอะไปสุด
ครับ
นี้ด้วยละกันค่ะ
แก๊งเพื่อนถ้าเกิดสมมติเคลียร์คิวได้มีอยากจะไปร่วมอนุโมทนาบุญถึงที่ไหมครับ
ยินแน่นอนโยว่าไม่ใช่แค่โยแก๊งนางฟ้าเดี๋ยวถ้าโยว่าถ้าใครว่างเนี่ยก็อยากจะเห็น มันเหมือนถ้าผู้ชายก็คือบวช
บวช
บวชใช่ใช่
ใช่ปะใช่ปะเห็นเพื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเป็นโอกาสที่ดีก็ไปค่ะ
จับชายผ้าเหลือง โอเคครับ
โอเคเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตหน่อยนะ